กราบสวัสดีค่ะแม่กอบค่
สวัสดีค่
จ้าหวัด
ะ
หวัดดีจ้าจ้า
ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่กอบเนาะค่ะ
จ้า
ได้ยินว่าเพิ่นฝันได้ของดีค่ะ
แม่น
เรื่องราวความฝันของแม่กอบสิให้โชคให้ลาภแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ
ได้ เออพร้อมกันเด้อจ้า อันฝันดีอยู่ฝันว่าเพิ่นเอาของมาให้ที่จื่อบ่ได้
ค่ะ
ญ้อนที่จื่อบ่ได้ญ้อนอันบ่ได้นอน
ค่ะ
เออบัดนี้ก็อันมื้อวันศีลก็อันขอปู่นะ
ค่ะ
ปู่ให้โชคให้ลาภแหน่บัดนี้ก็วันศีลก็เลยเฮ็ดเฮ็ดก็ได้ตัวนั้นละที่ได้บอกวังหนึ่งนี่ละจักมันสิมาตัวใดกันแน่
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าแม่แม่กอบเพิ่นก็ได้ขอขอน้ำปูเนาะ
อือฮึขอปู่
ปู
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีอื
ปูฤาษีเนาะ
ม ค่ะ
ปู่ฤาษีละคราชนี่ล่ะ
เพราะว่าแม่กอบนี่เพิ่น
ปูฤาษีนาคราชเนาะ
เพิ่นอยู่ของรักษานำปู่ฤาษีนาคราชเนาะคุณแม่เนาะ
อืม เนาะ แม่น
ก็ได้ขอโชคขอลาภนำปู่ฤาษี
ว่าแม่นแม่น
บาดนี้ปู่เพิ่นให้ตัวใดคุณแม่
เห็นบ่ว่าคันบ่เก้าก็อันเจ็ดแล้วเนาะ
ค่ะ
เจ็ดห้าสอง
กลับกลับหลังเนาะ
กลับหลัง
ค่ะ
752 บ่คุณแม่
อืม
เพิ่น เพิ่นมาบอกเป็นโตเลยบ่
เออ เขียนนะอืม
ค่ะ
ในถูกนะ
ค่ะ
จุดถูกมันก็เห็น จุดถูกหน่อยนะ มันก็ออกมาเลย
ค่ะ
อืม
คุณแม่เพิ่นขอปูฤาษีเพิ่นกะ จุดจุดถูปเนาะ
อืม จุดถูกหน่อยนะ
โอ
เป็น
จุดถูกเลข้นะ
เป็นเลขเจ็ด
เอ เออ ก็เจ็ดตัวมันมาจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
คันบ่เจ็ดก็หก มันได้ทั้งเก้าก็ได้
ค่ะ
มันเป็น
ค่ะ
เออ
เป็นเจ็ด
ก็ได้
ห้าสองเนาะ
แม่นเจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสอง
แม่กอบนี่คือจุดธูปขอโชคขอลาภนำปู่ฤาษีจุดธูปได้เลข 752
แม่น แม่น แม่นแม่น แม่น
โอ้
ค่ะ งวดที่แล้วนี่ก็ได้ยินข่าวว่าแม่กอบนี่จุดเข่าแม่นบ่ค่ะ
อืม จุดเข้างวดก่อนนั้นมันเก้าหนึ่งสามตรงตรงแต่บ่ได้เอา
ค่ะ
งวดนี้จุดได้ 752
อืม อืม เออ
บาดนี้พอหลังจากจุดธูปแล้วคุณแม่ก็ฝันดี
อืมฝันดีบัดนี้มีของมันนั่นเข้ามาเรือนนำปิงเปื้อยนะ เพิ่นเอิ้นเออ เพิ่นเอิ้นปิงเปื้อย
ปิ้ง ปิ้งเปียก
เพิ่นเอิ้นหยังลาวบ่รู้จัก
ปิ้ง ปิ้งเปื่อย
จ้า ปิงเปื้อย ปิงเปื้อย
ปิ้งเปื่อย
ปิ้งเปื่อย ปิ้งเปื่อยนี่ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะบ่รู้เนาะ
อา เนาะ
คันเว้าเป็นภาษาไทยเราก็คือแมง
ค่ะ
ไม่
หิ่งห้อย ห
เออิ่นี่เออ
งห้อยเนาะคุณแม่เนาะ
แมงหิ่งห้อย
เออ
ที่เป็นแสง
แมงเป็นแสง
แดงแดง
แสงเออ แสงแดงๆ
แดงแดงแดงเหลี่ยมเหลี่ยมลิหลายสีเนาะ
เขียวๆ เออ เออมันหลายสีอยู่
เบิ่งมับมับ
โอ
เออ
จังซี่
้
เออมามา
เปลี่ยนสีไปหลายหลายสี
เออ แม่นอันตัวนั้นล่ะมันเข้าเรือน
บาดนี้เพิ่นบินไปไสคุณแม่
บึ้นมาเข้าห้อง เข้าห้องเลย
บินเข้าในห้องพระ
บึ้นเข้าบ่อนแม่นอนเลย
โอ้ เข้าไปในบ่อนแม่นอน
อืม
บัดนี้บินเข้าไปในเรือนหม้องนอน
บัด บินบัดนี้ก็มันบ่ออกไดเช้าจึงมันออก
เช้าจั่งออก
โอ
อืม
แต่ว่าเคย
้
เคยเห็นเพิ่นเข้ามาบ่แมงตัวนี้
ปีแม่ถูกเลขที่สองปีมาผ่านแล้ว คันเข้ามื้อใดถูกมื้อนั้น
คันแมงอันนี้เข้า
เออ
ก็ถือว่าเป็นโชคดีเนาะจุดธูปได้เลข
อืม อืม ได้ตัวนี้เออ
752
คือสิได้บ่จัก
ค่ะก็ฝันว่าเขาเอาข้าวเอาของมาให้เป็นของมีค่าบ่
แม่นแม่น แม่นของมีค่าแต่จื่อบ่ได้
แต่จื่อบ่ได้
อืมคันจื่อได้ก็
แต่แต่ความรู้สึกนั้นรู้ว่าเป็นของมีค่า
อือ ของมีค่า
หลายบ่
แล้วก็หลายจนว่าแบ่งหมู่ติล่ะ
อ๋อค่ะ
สสงสัยสิแบ่งเลขนี่ก็บ่จัก
ค่ะก็บ่แน่เนาะเพราะว่ามา
ค่ะ
อืม
ถามแล้วแม่กอบก็เว้าให้ฟังเนาะ
อืม อืม
ค่ะ คือว่าเว้าง่ายง่ายคือแม่กอบนี่หมายความว่าปิง ปิงเปือยบ่คุณแม่ภาษาเขมรเนาะ
อืมปิงเปียกเออ ปิงเปียก
ปิงเปือปิงเปียด
ปิงเปียก เออ
เออ
ปิงเปียด โอ้
เออ
ภาษาเขมรเพิ่นเอิ้นว่าปิงเปียด
อืม
คือแมงหิ่งห้อย
แม่นอันเออแม่นภาษาไทยเพิ่นเอิ้นตัวนั้น
ภาษาไทยเรานี่ล่ะ คันได้บินเข้าไปในบ้านหรือว่าบ่อนอยู่บ่อนนอนแล้วคือสิมีโชคจั่งซี้บ่คุณแม่
เออ อืม มีโชค
โอ
ค่ะ
คัน้บ่ได้ตัวใดก็ตัวใดนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็ถือว่าฝันดีเพราะว่าจุดธูปได้เลขแล้วก็
มันบอกว่า อืม แม่น
ก็จั่งเข้ามาแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
ค่ะบ่ได้เข้าก่อนจุด
อืม
จุดแล้ว
อืม จุดแล้ว
ค่ะก็ถือว่าฝันดีเนาะ
ค่ะ
มันเข้าเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็น
แต่ว่าแม่กอเพิ่นว่าอาจเป็น652ก็ได้เนาะ
อืม ลงแต้มหนึ่งจั่งซี้บ่
มันลงลงแต้มหนึ่ง
ค่ะ
คุณแม่บ่
เออ
อ๋อ
ค่ะ
ก็อย่าลืมเนาะเอา
อืม
เอา เอาลงไว้นำเนาะคุณแม่เนาะ 752 652 เนาะ
นะ เออ เออ ย้านมันลงมา
ค่ะ คันฝันแนวนี้นี่ นี่สิหมานแม่นบ่คุณแม่
หมาคันบ่น้อยก็หลาย
ค่ะ
กับ อั่น แมงหิ่งห้อยนี่เข้าไปในเรือนนี่ก็คือหมานคือกัน
อืม เออหมาน
โอ
อันตัว้นี้แหละตัวสำคัญ
ค่ะ
ตัวสำคัญแม่นบ่คะ
คันข่าวอืมตัวสำคัญที่สุด
ค่ะ
ที่แม่บ่อยากเว้าเห็นบ่แม่ว่าโอ๊ยคันไปหาหยังก็พอได้นะคัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ไปหายืมเงินก็สิได้
โอ
หาอันไหนก็
ค่ะ
้
ได้นะคันแม่แม่
ค่ะ
ถ้าถ้าบ่ได้ไปทางนั้น
ออกไป มื้ออื่นก็บ่บ่แน่นอน สงสัยไปเอาไหมไปอันประกวดก็สิ
เผลอๆอาจได้
เอออาจได้จั่งซี้
อื
ค่ะ
นะ
ม เพราะว่าแม่กอบนี่เพิ่นตำไหมเนาะ
เพราะว่า
อืม
ค่ะ
สิเอาไหมไปประกวดค่ะท่านผู้ชม
เออมื้อวันที่สิบเอ็ด
อ๋อค่ะ
เพิ่นก็เป็นช่างไหมเนาะ มีฝีมือ
ค่ะ
งาม เพิ่นเฮ็ดสินไหมแพรไหมเนาะ
นะอันเห็นบ่อันอิหยังล่ะสสนั่น มื้องานศพพ่อใหญ่นั่น
ค่ะ
เพิ่นว่าถอดให้แหน่นะแม่เอ้ยลายนกแก้วนี่จะแม่นอยากได้
ค่ะ
ถอดจั่งใดล่ะใส่อันเดียว คันใส่สองก็สิถอดให้ติ
ค่ะ เพราะว่าแม่นี่ก็จำเป็นเบิดทุกลายเนาะ
ค่ะ
ไหม
อืม
ถนัดไหมเฮ็ดทั้งไหมไปประกว้ด
บาดนี แมงหิ่งห้อยบินเข้าในบ้าน
พร้อม
อืม
นี่ บ้านเลขที่เท่าใดคุณแม่
แปดสอง
82 เนาะค่ะเนาะ
บ้านเลขที่แปดสองเนาะ
อืม
เรื่องราวความฝันของแม่กอบมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่มีดอกก็ส่ำนั้นล่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันเนาะคุณแม่เนาะขอบคุณค่
จ้า จ้าจ้า จ้า
ค่ะ
ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
มาสรุปตัวเลขของแม่กอบเนาะค่ะ ตัวเลขของแม่กอบค่ะเจ็ดห้าสองค่ะหกห้าสองค่ะ แม่กอบเพิ่นขอเลขนำพระฤาษีค่ะ พระฤาษีนาคราชค่ะ เพิ่นจุดถูกเลขหกคือเลขเจ็ดค่ะ เพิ่นได้ตีเป็นเจ็ดห้าสองหกห้าสองค่ะ แต่ว่าแม่กอบเพิ่นจุดถูกแล้ว หลังจากนั้นเพิ่นก็ฝันดีฝันว่าเขาเอาของมีค่ามาให้หดเฮือนค่ะ แม่งหิงหอยกับเขาบ้านเพิ่นค่ะ แตกแสงมาบมาบๆตัวหนึ่งค่ะ เพิ่นว่าถ้าแม่งนี่เข้าบ้านเพิ่นสิมักมีโศกมีลาภเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นกะแปดสองเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่อง ป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สุกๆหมานๆลำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆ กับตัวเลขของเมกอบเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ